แอปเนี่ยก็มีฟังก์ชันเด็ดที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือเราสามารถตรวจสอบในบริเวณที่เราอยู่ได้นะครับว่ามีใครที่แบบติดโควิดบ้างนะครับแล้วก็แต่ละจังหวัดแต่ละบริเวณทั่วประเทศไทยเนี่ยมี ติดโควิดอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างนะครับสีแดงเนี่ยก็คือเป็นคนที่แบบว่าติดเชื้อนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่บอกนะครับส่วนสีส้มเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงเฝ้าระวังอะไรอยู่นะฮะเราก็สามารถดูได้นะครับ สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันนะครับที่จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถตรวจสอบโรคเบื้องต้นได้ด้วยตัวเราเองนะครับซึ่งตรงนี้สามารถใช้งานได้กับทุกโรคเลยนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถโหลดมาใช้งานได้ฟรีทั้งระบบ Android และ iOS เลยนะครับจากลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับแอปพลิเคชันใกล้มือหมอนะครับแล้วก็เราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับก็จะมีอยู่2โหมดนะครับให้เลือก ใช้งานนะครับก็ในคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำเป็นโหมดของประชาชนทั่วไปแล้วกันนะครับ ก็ให้เรากดที่บุคคลทั่วไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะมีข้อยินยอมอะไรเนี่ยนะครับก็กดข้าพเจ้ายอมรับนะครับกดตกลงนะครับการลงทะเบียนนะครับสามารถใช้ Facebook หรือ Line ก็ได้นะครับในที่นี้ผมใช้ Facebook แล้วกันนะครับง่ายดีนะฮะก็ กดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะเขามีฟังก์ชันใหม่มานะครับก็เป็นเรื่องของการติดตามนะคะติดตาม เจ้าโควิดเนี่ยนะครับก็อนุญาตให้เข้าถึงตัว ตำแหน่งมือถือนะฮะ เราจะได้รู้นะครับว่าในจังหวัดที่เราอยู่เนี่ยนะครับ มีคนติดอยู่แล้ว แค่ไหนนะฮะดูจากรูปนะฮะสีฟ้านี่คือตัวเรานะครับ เราสามารถซูมเข้าซูมออกได้นะฮะสีแดงนะครับก็คือ ตรงบริเวณที่มีคนติดเชื้ออยู่นะฮะแล้วเคยมีรายงานนะฮะเราก็ลองซูมดูแล้วก็สามารถแตะเข้าไปดูได้นะฮะก็จะมีบอกรายละเอียดนะครับว่าอยู่ที่โรงพยาบาลไหนนะครับวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะฮะก็สามารถ ดูตรงนี้ได้จาก ทั้งประเทศเลยนะฮะก็สามารถซูมดูได้นะครับ นี่นะฮะ แตะดูได้นะครับ นี่นะฮะก็ซูมก็จะเห็นทั้งประเทศได้เลยนะฮะแล้วเผื่อเราจะเดินทางไปจังหวัดไหนนะฮะหรือว่าอยากดู ข้อมูลนะฮะส่วนสีส้มนะฮะสีส้มเนี่ยก็จะเป็นแบบ อาจจะไม่มีข้อมูลบางจุดนะครับ นี่นะฮะก็จะมีบอกแล้วก็มีลิงก์ข่าวอะไรพวกนี้นะฮะ แต่ถ้า แดงเดือดนะฮะก็น่าควรระวังไว้มากที่สุดนะฮะแสดงว่าเคยมีคนติดเชื้ออยู่นะฮะในบริเวณนั้นนะครับส่วนฟังก์ชันอื่นของใกล้มือหมอเนี่ยฟังก์ชันอื่นๆนะครับเช่นให้เรากดมาที่มุมบนขวานะครับ เราสามารถที่จะเลือก ฟังก์ชันนะครับคือค้นหาอาการนะฮะ กดอาการเนี่ยก็สามารถทำการสไลด์หน้าจอนะฮะจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ โอเคเนี่ยนะฮะสมมุติว่าถ้าเราจะ มีอาการตรงไหนนะฮะเช่นเราแตะที่บริเวณด้านหน้านะครับพอแตะไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเรามีอาการที่ตรงไหนบ้างนะครับถ้าเลือกขานะครับก็จะเป็นบริเวณ ตัว นี้ที่จะบอกสมมุติว่าผมเลือกหัวเข่าแล้วกันนะฮะ สมมติว่าเข่าปวดเข่านะครับ ปวดเข่าก็มีอาการยังไงก็ลองกดไปนะฮะนะฮะ แล้วก็กดไปนะครับอายุเท่าไหร่ก็ใส่ไปนะฮะตรงนี้เขาก็จะบอกโอกาสที่เราจะ มีความเสี่ยงที่จะเป็น โรคอะไรได้บ้างนะครับ ส่วนกรณีที่แบบว่าอยากดูด้วยชื่อโรคนะครับก็มุมบนขวาเช่นเดียวกันครับ แล้วเราก็กดที่ค้นหานะครับ ถ้าเราต้องการจะค้นหาชื่อโรคเองนะครับอย่างสมมุติว่าอยากรู้อาการของโควิดนะครับ เราก็มาแตะที่ ตรงนี้นะฮะแล้วก็เลือกมาที่ค้นหา ข้อมูลโรคนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกหมวดหมู่ของโรคได้หรือว่าเราจะพิมพ์เองจากรูปแว่นขยายได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกแว่นขยายนะฮะก็พิมพ์ไปนะครับโควิด กด แว่นขยายนะครับ ตอนนี้ก็จะมีข้อมูลบอกนะครับข้อมูลอัปเดตเมื่อไหร่24 มีนาคมนะครับก็กดเข้ามาดูนะฮะตรงนี้ก็ จะมีอาการบอกนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนะฮะเราก็สามารถดูได้นะฮะแล้วก็ มีวิธีการแนะนำอะไรต่างๆนะครับแล้วก็พวกเกี่ยวกับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับการดูแลรักษาตัวเองนะฮะการรักษาอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับเรายังสามารถกดดูโรงพยาบาลใกล้เคียงได้อีกด้วยนะฮะแท็บที่อยู่ข้างๆตรงข้อมูลโรคนะฮะเนี่ยตรงนี้นะฮะ แท็บโรงพยาบาลใกล้เคียงเนี่ยสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับ นี้อาจจะยังไม่มีนะฮะแล้วกดที่แผนที่มาดูอีกทีนะฮะก็ สามารถดูชื่อโรงพยาบาลอะไรจากบริเวณนี้ได้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็หมวดหมู่ต่างๆนะสามารถกดดูได้เหมือนกันนะครับอายุรกรรมอะไรพวกนี้นะฮะก็จะเป็น พวกข้อมูลโรคต่างๆนะฮะก็จะมีการอัปเดตข้อมูลมาเราก็สามารถแตะเข้าไปดูข้างในได้นะฮะ ในส่วนของเมนูอื่นๆนะฮะที่น่าสนใจนะครับก็นี่นะฮะก็จะมี ประมาณนี้นะครับฟังก์ชันติดตามโควิด เนี่ยก็เพิ่งเป็นฟังก์ชันที่เขาเพิ่งทำเพิ่มออกมานะก็ถือว่าเป็น ฟังก์ชันที่มีประโยชน์เลยนะครับแล้วก็คือทำให้เราสามารถติดตามโรคร้ายโควิดตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ยังติดตามพวกข่าวสารต่างๆนะครับข้อมูลโรคนะครับสามารถวิเคราะห์ปัญหา โรคเบื้องต้นได้ด้วยตัวเราเองนะครับก็โอเคครับผมก็จะชอบคลิปนี้นะชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะฮะอย่าลืมช่วย กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเข้ามาดูครั้งแรกอย่าลืมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตวิดีโอใหม่นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ